อาครับผู้ชมต่อไปเป็นการแข่งขันตะกร้อห่วงรอบชิงชนะเลิศประเภทกอไก่ของทีมพาณิชการธนบุรี รายนามผู้เล่นหมายเลขหนึ่งบุญบัวดันกันทวงศ์ปรบมือครับ
ครับน้องนิวครับน้องนิวครับ
หมายเลขสองคุณปิยภูมิเย็นศิลกุล หมายเลขสามจ่าสิบเอกนพดลคงแถวทอง
หนึ่งครับพี่หนึ่งครับ วันนี้พี่เงาะครับ
นี่นักกีฬาทีมชาติผู้ชมหมายเลขสี่คุณพิทยาพลอยเจริญหมายเลขเจ็ดนะครับ ผู้เล่นหมายเลขแปดคุณนิรพัฒน์คำศรีสุข ผู้เล่นหมายเลขเก้าสิบเอกประวิตรไวยสวัสดิ์ว้าวสองนาทีเชิญครับ มาดูมาชมนะครับสำหรับวันนี้ภาคกลางวัน
นี่ก็น่าจะเป็น บวกบวกครับ
เทศกาลตรุษจีนนะครับของวัดโช สี่คณะประเภทกอไก่แล้วก็คณะที่ห้าเป็นตะกร้อผู้หญิง
ดีนะครับทั้งเก้าสิบสี่คนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
วันนี้ท่าละสามครั้งนะครับพับมา
ฝากกดไลค์กดแชร์เพจให้ด้วยนะครับ
ท่าเดียวแฟนๆวงสีก็เลือกได้เลยนะครับว่า จะอยู่สีไหน แดง น้ำเงินแล้วก็เหลืองผู้ชมวันนี้
สวัสดีทั้งเก้าสิบคนดูนะครับฝากกด ไลค์กดแชร์แล้ว ให้เพจด้วยนะครับ
ประมาณหนึ่งนาทีนะครับก็กราบขอบพระคุณนะครับท่านสส ชัยทิพย์นะครับกมลพันทิพย์สสเส่งนะครับวันนี้ ฝากเงินมามอบให้กับทางคณะกรรมการผู้จัด ไม่ได้บอกตัวเลขนะครับกราบขอบพระคุณไว้เป็นอย่างสูงสำหรับวันนี้ พร้อมไหม เตรียมตัวครับคณะแรก เปิดสีอะไรดีผู้ชมเอาสีอะไรดีพร้อม ปรบมือสักครั้งครับเริ่ม
เริ่มกันแล้วนะครับตอนนี้
ทำการแข่งขัน เอาละ
สวัสดีครับที
สิบห้าไปครับน้ำเงิน่เปิดฉากสีน้ำเงินผู้ชมผมบอกเลยว่าวันนี้สีแดงน่าจะอยู่ยากเอาละสิบห้าครับสีน้ำเงิน
วิทย์วัดครับ ตรงกลางเข้าไปแล้วครับ ไหลครับ น้ำเงินครับ
อ่า แบบนี้ได้เสียผู้ชมห่วงสีขอเชิญนะครับคนละรูเลยวันนี้ ไหลสิบห้า หกคนนี่ถือว่า ระดับสุดยอด เอาละสิบห้า ข้ามกันไปหมายเลขเก้าเต็มโอ้โหสามลูก
ไหลน้ำเงินนี่แหละครับเปิดไปแล้วนะครับ
เล่นน้ำเงินอย่างเดียวเลยผู้ชม
กลาง กลางเต็มไปแล้วครับ
เอาละสี่ตั้ง มาดูว่าวันนี้ใครจะได้แชมป์สิบห้า เอาละเก้าตั้ง โอ้โหผู้ชมวันนี้ไม่มีแดดนะผู้ชมไหลน้ำเงินสี่ลูกติดโอ้โหผู้ชมแดงกับเหลืองไม่หมดไม่ไหวผู้ชมน้ำเงิน
น้ำเงินนี่ครับโอ้โห
โอ้โห สบายแล้วครับ อ่า ศูนย์สี่ศูนย์สี่ผู้ชม เอาละขยับให้แดงมั้งไว้แดงมั้งเออช้าไปนิวขอแดงหน่อยนิว อ่าขอแดงขอแดงมั้ง เอาละไฟวางยี่สิบห้า ทำเยอะๆทำเยอะๆแพ้กลับไปแปดสี่ตั้ง ไฟห่วงยี่สิบห้า ไหล
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับดารินใจชื่อครับ
ไฟห่วง ดี เอาละตั้งมา
วันนี้เปลี่ยนแอดมินหน่อยนะครับเพราะว่า
เก้าห่วงมือสิบห้า แปดดักหน้าทับ
ทางนู้นพี่ตุ๋มถ่ายมันมืดครับ
ไหล โอ้โหหน้าเข้าสี่ตั้ง
ก็เลยต้องหันมาทางนี้ครับ
สอง โค้งยี่สิบไฟห่วงยี่สิบห้า
นี่เป็นชนะแรกนะครับ
ไหล โอ้โหเราไม่เข้าอีกเลยผู้ชม เข้าน้ำเงินไปสี่ลูกติดแล้วก็เงียบเลยตอนนี้ เอาละเก้าตั้ง ไหล น้ำเงินแดงแดง ไหล
สีเหลืองครับไหลจากพี่อ้อครับสิบห้าคะแนน
เหลืองสิบห้าคะแนน เอาไว้แดงกัน แดงยังไม่เข้าเลยนะบอกไว้ก่อนเอ
เหลืองเต็มไปแล้ว
อเอาเหลืองอีกแล้ว สบายแล้ววันนี้ผู้ชม ผมก็แดงน่าจะหมดไม่ถึงกันนั้นแรกเริ่มกันนั้นสองก็น่าจะเกลี้ยงแล้วล่ะไปดูนะ พับเพียบวงมือ เอาละข้างบวง แพ้กลับไปในไป ไหล ช้าไปช้าไปอึ๊บ เอาละโค้งหลัง คะแนนแรกผู้ชมวันนี้สิบคะแนนน้ำเงิน
น้ำเงินนี่แล้วครับโอมครับ
หมายเลขเจ็ด แต่เสียผู้ชมเวลาเพิ่มเริ่มไปนิดเดียวขยับ เอาละไหล ช้าไปช้าไป อ่า สิบห้า โค้งยี่สิบ เอาละข้างบวง พับเพียบสิบห้าคะแนนเหลือง
พับเพียบพี่อ้อครับ หมาบวกมือหมาบวกมือจากพี่อ้อครับสีเหลือง
โอ้โหแดงยังไม่เข้าเลยผู้ชม ใครเล่นแดงไว้วะเนี่ยเอา อึ๊บแดงแดงเออเอาไหลสิบห้าการแดงหันแล้วการ เหลือง แดงเฮ้ยเฮ้ยอึ๊บ ชาวไว้จันไว้ ค่อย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 สองนาทีเสร็จเสร็จข้างบวง ข้างบวงมือ แปรกลับไปเจ็ด ไฟบวงยี่สิบห้าเข้ายอดไม่เอาตังค์กันนะผู้ชมนะโกง
สวัสดีนะครับทั้งร้อยสี่คนดูนะครับตอนนี้
โอ้โห เบอร์ยันเลิกแดงยังไม่เข้าเลยนะไปดูนะ
นี่เรามาอยู่กันที่วัดโชนะครับวัดโชดำเนินนะครับจังหวัดราชบุรีครับ
ไหลกลับไปสิบห้า แปรกลับไป สอง พับเพียบสิบห้า เอาละเก้าตั้ง ไฟบวง ยังทันนะเว้ยแก้วเว้ยมีโอกาสมีโอกาส ไฟบวงยี่สิบห้า ดักหน้าเท้าโอ้แดงเข้ายากผู้ชมเหลืองอึ๊บ ไปกลับไป พับเพียบวงมือโอ้โหในร่มสบายนะผู้ชมอึ๊บไฟบวง น้ำเงินเอาเลยอึ๊บปาก แดงเฮ้ เฮ้ย เฮ้ย โด่งน้อย โด่งน้อยไฟบวกมือ เก้าตั้ง ไหล สิบห้า
น้ำเงินครับไฟสิบห้าสีน้ำเงินครับ
โอ้โห หันไปเข้าน้ำเงินคุณผู้ชม
พี่ออกพี่ออก
ไหลก็ได้ไหมสี่เต็มพับเพียบห่วงมือโอ้โหแดงคุณผู้ชมดู เอาละยี่สิบ
เหลืองอีกแล้วครับ
เหลืองอีกแล้ว โอ้โหไม่เหลืองก็น้ำเงินนะคุณผู้ชมครับ โอ้ โอ้โหหน้าเข้าประเภทกองผู้ชมชุดนี้พาณิชการธนบุรี หมายเลขเจ็ดกับหมายเลขสี่นักกีฬาทีมชาติดูนี่เบอร์เจ็ด ไฟบวงยี่สิบห้าเอาเหลืองโอ้โหแดงไม่เข้าเลยคุณผู้ชม ลุยเลยลุยเลย เอาละช้าไป ไฟบวงยี่สิบห้า อย่าหยุดนะบอกไว้ก่อนอย่าหยุดนะ
ไฟบวกมือครับน้องนิวครับ
เออน้ำเงิน โอ้โหแดงเข้ามั่งอย่างคุณผู้ชม
ไฟบวกมือครับ
แต้มสองร้อยสิบห้าแดงยังไม่เข้าเลยนะครับดี ไหล มา ไฟบวงยี่สิบห้า เออโอ้โหไว้การไว้ขอแดงนะลูกไว้ เออช้าไป ตั้งกันไป โค้ง พับเพียบ ได้ไหมออกไป ใครเตะเข้าแดงเนี่ยให้สองร้อยไว้ เข้าแดงไว้เอ้า เออโอ้โหหน้าเข้าหน้าเข้า แดง เฮ้ย ไฟบวงยี่สิบห้า ไฟบวงน้ำเงินโอ้โห สงสัยหมดตั้งแต่คณะนี้นะแดงนะ เอาละกันไฟบวงมือ สองร้อยสี่สิบคะแนนตอนนี้ ข้างบวงยี่สิบห้า ลุยเราออกไว้เอา ข้างบวงโอ้โหอยากเข้าน้ำเงินอีกโอ้โห
อีกแล้วครับ โอ้ยน้อง
ใครเล่นสีแดงยกมือใครเล่นสีแดง
นิวครับ
มาปิดทองด้านหลังก่อนเอาเข้าน้ำเงินอีกแล้ว โอ้โหเข้าดีผู้ชมลุงรับไม่ทันเลยนะลุงเอ้ยก็บอกแล้ววันนี้น้ำเงินทีเด็ด ข้างบวงมือ เรียบร้อยให้ให้แดงมั่งให้แดงมั่งเอาน้ำเงินอีกแล้ว โอ้โห คุณพี่ใส่หมวกนั่งกลางจ่ายซ้ายจ่ายขวาเลยเอาน้ำเงิน โอ้โหหน้าเข้า ใกล้แล้วใกล้แล้วดักหน้าเท้าคณะสองนะครับเคหมูหยองราชนาวีนะครับคณะสอง อ่าขยับ
อ๋อครับตอนนี้ก็สวัสดีทั้ง
ไหลกันไปแดง
ร้อยยี่สิบคนดูนะครับ
แดงครับแดง
แดงเข้าแล้วครับแดงเข้าแล้วครับโอมโอมครับ
เออไม่อยากจะเก็บเลยคุณพี่ พอเข้าแดงไม่อยากจะเก็บอ่า
แดงโดยน้องโอมครับ
โอมไหลเต็มไว้โอมไว้ ลุยได้หนึ่งสองยี่สิบเอาละช้าไปโด่งอย่างเดียว เอาละตั้งมา ไฟบวงยี่สิบห้า พับเพียบวงมือ ไฟบวงช้าไป ข้างบวงมือสิบห้า เอาละตั้ง ทางดวงดี โค้งยี่สิบ ช้าไปช้าไป ไฟเข้าสี่สิบ
โอ้โหมา
เอาละเรียบร้อยเข้าแดงไปหนึ่งใบ
หนักๆมาก่อนครับหนักๆมาก่อน
ผู้เล่นหมายเลขเก้าลูกด้านเท้า อึ๊บสิบห้า ไหล ช้าไปไฟบวงมือ โค้งโอ้โหหน้าเข้าเจ็ดตั้ง สามร้อยสิบห้า แต่กลับไปไว้นิ้ว พับเพียบห่วงมือ สี่ครั้ง ค่อยๆค่อยๆสามร้อยสิบห้าแต้ม เวลายังดีอยู่ไว้บอกไว้ประมาณเจ็ดแปดรอบเอ้าไฟบวงยี่สิบห้า ไฟบวงยี่สิบห้า เข้าทันทีไว้หนึ่งไว้ ไฟบวงมือ อึ๊บโด่งหน่อย
ไวบวง
เออขยับเริ่มจะไม่เข้าแล้วตอนนี้ เริ่มจะไม่เข้าแล้วดูดิ
ตอนนี้คะแนนผ่านไปสามเอ้ยคะแนน
เฮ้ย สิบห้า โอมลุยไว้โอม
สามร้อยสิบห้าคะแนนนะครับ
ไหลสิบห้าเอาแดงทีนี้เอาคืนแล้วสีแดงเอาคืนนะ
เวลาไม่แน่ใจแต่เวลายังไม่ถึงสิบนาทีครับ
เอาละเข้าเรื่อยๆเข้าเรื่อยๆสามร้อยสามสิบดี
น่าจะประมาณหกเจ็ดนาที
โด่งอย่างเดียวไว้พดไว้ เอาละออกลุย เจ็ดตั้ง โค้งหลังยี่สิบ ไฟวงมือยี่สิบห้า ต้องพันห้าขึ้นนะผู้ชมแต่ละคณะนะ ไฟบวง แปดตั้ง ไฟบวงยี่สิบห้า เอาไว้โอมไว้หนีบไว้ไปก่อนไว้โอมไว้ไฟบวงโอ้คณะแรกตั้งแต้มวันนี้ไหลสิบห้า แปดกลับไปหมายเลขสอง ช้าไปช้าไป ไฟบวงยี่สิบห้า ไม่รอดไว้หนึ่งไว้ อึ๊บดี แปดกลับไปน้ำเงินได้แต้ม เรื่อยๆเรื่อยๆสามร้อยสี่สิบสถิติมันต้องสิบนาทีสี่ร้อยห้าสิบออกไว้ เออไหลเหลืองสิบห้า โอ้โหแดงจะกลับตัวกลับใจไหวไหมเนี่ยยังทันไหม
นี้เป็นคณะแรกนะครับคณะแรกครับวิทยาลัยพาณิชยการธนบุรีครับ
ยังทันไหม ไฟบวง มือ พับเพียบสิบห้า เอาไว้โอมโดไว้
ก็เป็นการรวมตัวกันผสมผสานตัวกันมาจาก
ไต่กลับมา ไฟเปล่า
หลายๆสโมสรนะครับ
ไฟกลับไปแก้ว เจ็ดดักหน้าเท้า
พาณิชยการธนบุรีนะครับก็
แดง ยี่สิบห้า
ขาดผู้เล่นสำคัญนะครับไปสองคนนะครับก็คือ
เอาไว้ แดงเริ่มทูนทุนนะตอนนี้ แปรกลับไปเจ็ด
สุพจน์บดุงกันกับ
ไฟบวง
โยฮะครับนพดลศรีภาค
ลอยไว้ลอยไว้ แปรกลับไปหนึ่ง
โอ้ถ้า สองถ้าเต็มชุดนะครับ
ไฟบวง โอ้โหเหลืองหน้าเข้าไว้ดีเว้ย
ชุดนี้ก็น่าจะ ได้เห็นเลขสอง
แปรจัดอ๊อก ไฟบวงอึ๊บ โค้ง ไฟ ยี่สิบห้า
แต่วันนี้มาสู้หกคนครับแต่หก๊คนก็
โค้ ง อึ บ เลยอีกยอดไม่มีเลยวันนี้
ถ้าตะกร้อไหลลื่นดีก็
เอาละเข้าตั้ง
อาจจะไปถึง
พับเพียบบวงมือ ช้าไว้
แปดพันเก้าสองพันได้ครับ
สามร้อยแปดสิบลูกเดินก่อนจะสิบนาที แต่กลับไป พับเพียบโอ้ หลุดออกมาอีก โค้ง เอาไว้การด้วย ประมาณเกือบเกือบสิบรอบไฟบวงยี่สิบห้า
ไฟบ่วงน้องการครับ
สี่ ศูนย์ห้า
ยี่สิบห้าคะแนน
ทำไม่เยอะทำไม่เยอะสี่คณะผู้ชมประเภทกอไก่รอบชิงชนะเลิศโค้งหลังกลับมา ไฟเปล่าดี โค้งโอ้โหดูดิ เอาละตั้ง ฟ้า ปาก แปดดักหน้าเท้า ปักเพียบหัวมือก่อยกับสามลูก หมาบวงสิบห้า พับเพียบหัวมือ ยังไงเว้ยหกคนเหนื่อยนะบอกไว้ก่อนหกคน ไฟบวงยี่สิบห้า ไฟบวงลูกแก้ว เออเข้าสติไว้การเอา สิบห้า ข้างบวง อย่าหยุดอย่าหยุดโอ้โหชนอีกเอา
ชนไปชนมาครับ
ขยับ สี่ศูนย์ห้า สิบนาทีผ่าน
สิบนาที
สิบรอบสี่ร้อยห้าแต้ม
สิบนาทีสี่ร้อยห้าแต้มครับ
พอได้นะพอได้นะ
ลองคำนวณกันเอานะครับ
ไฟบวงเออ
ถ้าสี่สิบนาทีก็
ออกพันหกเว้ยสิบคะแนนเข้าแดน
อยู่ที่ประมาณพันหก
ได้แต้ม
แต่ต้องมาดูช่วงท้ายครับ
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเวลายังอยู่อีกพอสมควรผู้ชม
อาจจะมีลูกหักลูกอะไร ดึงเวลาดูดเวลามาได้
แปด เอาไว้หนึ่งตั้ง เออช้าไป ช้าช้าไม่ต้องรีบไฟบวงยี่สิบห้า
ไปบ่วงยี่สิบห้าครับจาก
ได้แต้มครับเข้าแดน มาแล้วนะบอกไว้ก่อนใครจะแชมป์ผู้ชมวันนี้
น้องนิวภูนันท์กันทวงศ์
กราบขอบพระคุณนะครับคุณชัยวัฒน์ ชัยทิพย์นะครับผู้ชมกบลพันทิพย์สสเสกวันนี้ให้
ไว้บ่วงยี่สิบห้าครับ
ทีมงานนะครับเอา
จาก
สตุ้งสตังมามอบ ให้กับทางคณะกรรมการผู้จัด
พี่หนึ่งนะครับพี่หนึ่ง
กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับวันนี้ทีมงานท่านสสเสกเอาละถือว่าเป็นตัวแทนของพี่น้อง
นึกชื่อจริงไม่ออก
ขยับกระเยื่อนไฟบวงยี่สิบห้า เอาไว้เดียวเว้ย
สวัสดีทั้งยี่สิบคนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพจด้วยนะครับ
โด่งอย่างเดียวโด่งอย่างเดียว ลอยไว้ ลมไม่มีผู้ชมปีนี้ค่อนข้างจะโชคดีนะ
กดไลค์กดแชร์กดดาวกดอะไรที่กดได้ครับฝากกดด้วยนะครับ
มีหลังคาหรือว่ามีโดม จัดกัน ดูกันแบบสบายๆหน้าหลวงพ่อ
ใครดูอยู่ก็
ลพบุรีราเมศผู้ชมวันนี้โดยคณะกรรมการครับประสานงานจัดการแข่งขันโดยเฮียปูแล้วก็ทีมงานศิษย์หลวงพ่อ
พิมพ์อะไรมาคุยกันได้นะครับตอนนี้
ลพบุรีราเมศวันนี้นะครับ อ่า
ไว้บ่วงมือครับจากน้องนิวยี่สิบห้าคะแนน
ขยับขยื่น ธรรมดาก็ใช้งบประมาณเทศบาลแต่ปีนี้ทางวัดแล้วก็เฮียปูจัดให้ อ่าไฟบวงเต็ม
ไว้โอ้โห
ดูครับผู้ชมวันนี้
ชนครับนี้
รับหน้าที่ คณะแรกปณิชการธนบุรีไหลสิบห้าคะแนนน้ำเงิน
ไหลสิบห้าคะแนนนะครับจาก
ได้แต้ม สิบ เอ็ดนาทีครึ่ง
สิบเอ็ดนาทีครึ่งห้าร้อย
ห้า ร้อยเศษเศษผู้ชม
ห้าร้อยห้าคะแนนครับสิบเอ็ดนาที
ห้าร้อยห้าแต้ม ทำให้เยอะสองพันยิ่งดี
ก็ถือว่า เวลาดีคะแนนดีอยู่นะครับ
บอกเลยนะผมนะไม่ถึงพันแปดพันเก้าได้แชมป์ยากวัดนี้ผมบอกเลยสถิติ สำนักงานตำรวจแห่งชาติทำไว้หูสองพันเศษผู้ชมมาอ่วงมือ แปรกลับไปนี้แก้ว
แบสีแดงอีกสิบคะแนนครับของน้องแก้วครับ
สิบคะแนนหมายเลขแปด สิบสองนาทีผ่านห้าหนึ่งห้า ห้าร้อยสิบห้าแต้ม ไฟบวงดี มา น้ำเงิน
สวัสดีครับพี่บรรเจิดครับสวัสดีครับ
ไปแล้วเว้ย ดูกันนะครับ scoreboard อยู่ทางเครื่องปั่นไฟนู่น
วันนี้นะครับเราก็มาอยู
หมาบ่วงสิบ่ห้า
ทาง
ไฟบ่วงยี่สิบห้า
วัดโชนะครับ
โค้งลอยไว้ ลอยไว้ว่าแก้วเว้ย พับเพียบ บ่วง ได้นะได้นะครึ่งเวลาต้องมีหลักพันผู้ชมไม่ถึงหลักพันจบผู้ชมเก้าร้อยต้องไปปลายนู้น ไล่กันไปสิบห้า เอาละช้าไปไม่ต้องรีบเออลอยไว้สิบห้าคะแนนเข้ายอด
เอาโหบ่วงยอดครับไหลสิบห้าคะแนนบ่วงยอดครับ
ไม่มีตังค์นะบอกไว้ก่อน อ่าคนเล่นไม่ได้เสีย ไหล ลงไว้ลงไว้เออนิ้วมา สิบห้า ไฟบวงยี่สิบห้า ข้ามกันไปนิ้ว โค้งยี่สิบ ดูเบอร์เจ็ดเนี่ยผู้ชมไหล สิบห้าคะแนนเข้าแดงได้แต้ม
ไหลสีแดงครับจากน้องแก้วครับอีกสิบห้าคะแนนครับ
สิบสามนาทีผ่าน
สิบสามนาทีผ่านแล้วครับตอนนี้สิบสามนาทีห้าร้อยหกสิบคะแนนครับ
เอาละ พาณิชยการธนบุรีคณะแรก คณะสองราชนาวีผู้ชม คณะสามกองทัพบก
ปีนี้ก็ยังชั่วหน่อยนะครับเพราะว่า
คณะสี่ คลังรางน้ำหรือว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เอ่อไม่
แล้วปิดท้ายตะกร้อหญิง
สร้างโรงยิมแล้ว
สอบดีใครจะได้แชมป์ปีนี้ผู้ชมเทศกาลงานปีของวัดโชดำเนิน
หัวครับจากโอมครับ
สิบคะแนนหมายเลขเจ็ดได้แต้ม
หัว จากยังโอมหมายเลขเจ็ด
เข้าเรื่อยๆเข้าเรื่อยๆเบิ้ลเบิ้ล
คะแนน ไวบวงมือ
โอ้โหเว้ยสี่ตั้งจากตาดูหมายเลขสี่ผู้ชมนี่พิษส่งล่องตัวเบอร์สี่ท่าเยอะไฟบวง
ไวบวงมือครับจาก
ยี่สิบห้า เริ่มเข้าแดงเข้าเรื่อยๆ
อีหนึ่งครับหมายเลขสองครับ
เข้ามาด้านในนะครับผู้ชมไฟบวงเต็ม ตีไว้หนึ่งบอย ช้าไว้ช้าไว้ ทำให้เยอะนะหนึ่งนะ บอกไว้ก่อนวันนี้ ข้ามมาไปเก้าหลังบวงมือสามสิบ
หลังบวงมือจากพี่อ้อครับสามสิบคะแนน
ออกแล้วตอนนี้ต้องเล่นนะจันนะบอกไว้ก่อนหลังบวงมือเบิ้ลมาเลยสามสิบ
หลังบวงมือครั้งที่สองสามสิบคะแนน
อ่า
สุดยอดครับ
แบบนี้หนี ให้ไก่หนีไปก่อน
โอ้โห
ก็เท่า
นิดเดียวครับลูกนี้
ไอ้หนังหลุดออกมาอีก เอาละกันมา
ข้างบวงติดครับ
ข้ามวงมือ ไกลแล้วไกลแล้วสิบสี่นาทีพัน
สิบสี่นาที
หกห้าห้า
หกห้าห้าครับเริ่มขยับขึ้นมาดีครับตอนนี้
เอาไว้ โอมบอกเลยนะหลังวีหลังหลังไม่เท่ากันนะ
หกร้อยแปดสิบครับ
เออพยับ ไฟบวงมือ หนีได้หนีไป ราชนาวีเตรียมตัวต่อชุดนี้ ไฟบวง เต็มครั้งสุดท้ายเอาไฟเปล่าอีกหนึ่งลูก
ยี่สิบนาทีถ้าไปถึงหนึ่งพันแต้ม
สิบห้าแต้ม
ขึ้นไปนะครับมีโอกาสครับ
เจ็ดร้อยยี่สิบ มาแล้วหนีไปก่อนโอ้โห น้ำเงินเข้าดีคุณผู้ชม
เริ่มเข้าจุดแล้วครับยังโอมครับ
เบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลเอาลุยลุยเออลง
เริ่มเข้าจุด
ไปไว้อมลุย จัดช้าไปกลับขอบพระคุณนะครับวันนี้ทีมงานของศิษย์
ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับขอบคุณครับ
หลวงพ่อ ลพบุรีราเมศนำทีมโดยเฮียปูแล้วก็ศิษยานุศิษย์ของวัดโช จัด ให้ดูให้ชมกันตามคำเรียกร้องผู้ชมนะถ้าวันจูอินนี่จะดูตะกร้อวัดโชปีหน้าก็เหมือนเดิมอ่าขยับขยื่น ไม่มีงบเทศบาลไม่เป็นไรผู้ชมนะ วันนี้โอ้โหดูครับ เอาดัดช้า ปากก็ให้ใกล้เคียงใกล้เคียง เออไปเดียวจานขอลูกเดียวไฟห่วงยี่สิบห้า
ไฟบ่วงยี่สิบห้าจากน้องแกนน้องการครับ
สิบห้า นาทีผ่าน ได้ได้ได้กลับขอบพระคุณนะครับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องแล้วก็
สิบห้านาที เจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้าคะแนน
ส่วนร่วมที่ไม่ได้เอ่ยนามนะครับโดยเฉพาะท่านสสนะครับชัยทิพย์กมลพันทิพย์นะครับสสเสงวันนี้ก็ให้ทีมงานนะครับเอาสตุ้งสตัง
ไฟบ่วงมือครับ
มามอบให้กับคณะกรรมการผู้จัด
ยี่สิบห้าคะแนนจากน้องแก้ว
ไฟบวงอะไรแก้ว บวงหรือเปล่าไฟเปล่าบวงบวงอ่าไฟบวงเต็มแก้ว
หมาบ่วงมือจากโอมครับ
หมาเปล่าใช่ไหมอม หมาบวงสิบห้าแต้มมันย้อนแสงนะผู้ชมนะเพิ่นไว้อมหมาบวงมือ